โอเค เรามาขายเหรียญที่เราถ่ายภาพได้มากันดูนะครับ ก็ไปเหมือนเดิมแอป WeWorld ก่อนอื่นที่เราจะขายได้เราต้อง swap ให้เป็นเหรียญที่มันมีอยู่ในกระดานอยู่แล้วนะครับ ก็ไปตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนหาแอป WeTrade อยู่ไหนนะครับ ที่เราจะ swap ที่แอปอื่นก็ได้ แต่มันไม่ได้เงินคืนนะครับ เราต้อง นี่เจอแล้วครับ WeTrade ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป WeTrade ได้เงินคืนเราก็เลยมา swap ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ที่ตัว swap อื่นมันไม่ได้เงินคืนนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เรา กดลูกศรตรงกลางที่เป็นโค้งๆอยู่นะครับ สลับให้เหรียญ B3TR ตรงนี้ให้มันมาขึ้นอยู่ข้างบนตรงนี้ ให้เหรียญ VET ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ กดตรงกลางนะครับ มันขึ้นมาแล้ว เราจะใส่จำนวนเท่าไหร่ให้มากดเลข0ตรงนี้นะครับ ผมใส่สัก 800 840 นะครับ จะได้อยู่ 3,000 กว่าเหรียญ มูลค่าดอลลาร์เท่ากันนะครับ 80 ดอลลาร์นะครับ แป้นพิมพ์ออก แล้วก็กด swap เลยได้เลยครับ ปึ๊บ โอเค มันก็เด้งมาหน้านี้นะครับ โอเค มันมาแบบนี้แล้ว ถ้าเรา confirm เลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโดเมนหรือว่าไม่ได้ซื้อ โดเมนไว้ แต่ผมได้ซื้อไว้แล้ว ผมจะให้โดเมนจ่ายค่าแก๊สแทนนะครับ แตะเข้าไป Delegate นะครับ แล้วก็มาแตะตรง URL นะครับ โดเมนผมซื้อไว้แล้วนะครับ มี 2 ชื่อ ผมก็เอาโดเมนตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็กด Apply เลยนะครับ โทรศัพท์ค้าง โอเค ไปแล้วนะครับ แล้วก็ confirm ได้เลยนะครับ เราก็ใส่รหัสเลยนะครับ รหัสใคร รหัสมัน บางคนก็ ใช้ลายนิ้วมือสแกนนะครับ โอเค โทรศัพท์ค่อนข้างจะช้า โอเคนะครับ ตอนนี้เรา swap เรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บ ก็กด done เลยนะครับ ปุ่มสีม่วงปุ่มสีชมพู เท่านี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ลองย้อนไปดูที่หน้ากระเป๋าเราได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเหรียญมันเป็น VET แล้วนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับที่เรา swap จากนั้น เราก็ไปเอาเลขกระเป๋าที่กระดาน Bitazza นะครับ เราก็ไป หาแอป Bitazza สินะครับ แอปที่เราจะขายแต่ก่อนเราขายที่ Binance Thailand นะครับ วันนี้จะขายที่ Bitazza นะครับ กดเข้าไป แบตจะหมดจะทันไหม มา Bitazza แล้วนะครับ เราไปที่ Wallet ก่อนเลยนะครับ กดตรงนี้ นะครับ ซ้ายมือ เอ้ย ขวามือล่างนะครับคำว่า Wallet แล้วก็กด สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ข้างบนเห็นไหมครับ ตรงนี้กดเข้าไป ครับ แล้วก็หาเหรียญที่เราจะฝากได้เลยนะครับ กดคำว่าฝากตรงนี้นะครับ กดคำว่าฝากครับมันก็จะมานี่ ให้เราไปเลือกโทเค็นนะครับ แตะตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วเราก็ค้นหาได้เลยนะครับ แตะตรงค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า VET เหรียญที่เราจะฝากมันก็มาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เราแตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้ามานี้เขาบอกให้เราเลือกเครือข่าย แล้วก็แตะเครือข่ายนี้นะครับ แล้วเราก็กดต่อไปนะครับ เลขกระเป๋ามันก็จะมานะครับ เราก็ Copy เอาเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมสีเขียวซ้อนกันเล็กๆอยู่ แตะครั้งหนึ่ง คัดลอกไปยังคลิปบอร์ดแล้วเห็นไหมครับ เราก็กลับไปที่กระเป๋า WeWorld เรานะครับ เราก็มากดตรงเหรียญ VET นี้เลยนะครับปุ๊บ มันจะมีคำว่า Send อยู่เห็นไหมครับ ใต้เหรียญ VET นี้นะครับ เรากดเข้าไป เพิ่ม นะครับ Enter the address เห็นไหมครับ ตรงนี้สี่เหลี่ยมด้านบนนี้มันมีสแกนด้วย เราก็ วางเลขกระเป๋าลงตรงนี้ได้เลยนะครับ กดแช่ครั้งหนึ่งแล้วปล่อยมันจะขึ้นคำว่าวางมา แต่คำว่าวาง เลขกระเป๋าเราก็จะลงไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กด next ได้เลยนะครับ เราจะโอนไปเท่าไหร่นะครับ มันเด้งมาหน้านี้มันขึ้นจำนวนมานะครับ เลข0ผมจะ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือแม็กตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ทั้งหมดเราก็สามารถพิมพ์เป็นตัวเลขลงไปได้เลยนะครับ ตรงเลข0เนี่ย นะครับมันจะขึ้นแป้นพิมพ์มาให้ เราก็สามารถ จิ้มจิ้มจิ้มได้เลยว่าจะเอา 3,000 หรือ 400 นะครับ แต่ผมจะไปทั้งหมดเลยผมก็กด max ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็ next นะครับ เหมือนเดิมเลยผมจะให้โดเมนเป็นคนจ่ายค่าแก๊สให้นะครับ ผมก็มาแตะ delegate นี่นะครับ URL เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาแตะโดเมนของเรา นะครับ แล้วก็ apply แล้วก็ confirm ได้เลยนะครับ รหัสของใครของมัน สแกนนิ้วมือก็ ใช้สแกนนิ้วมือนะครับ ก็รอสักพักนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเรา เสร็จสิ้นแล้วมัน success แล้วข้างบนเห็นไหมครับ เป็นเขียวๆวิ่งปรึ๊ดมาให้เราดูเมื่อกี้ นะครับ อันนี้ถือว่าเราโอนไปเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปตรวจดูที่กระเป๋า Bitazza ได้เลยนะครับ นั่นนะเห็นไหมครับ มันไปแล้วนะครับ มันเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ ไปดูที่ Bitazza เลยนะครับ ว่าเหรียญมาหรือยังนะครับ กดย้อนไป กดย้อนไป นะครับ กดออกไปก่อนแล้วก็เข้าใหม่อีกทีนะครับ ไปดูที่ Wallet สินทรัพย์ดิจิตอล นะครับ แตะตรงรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ซ่อนสกุลเงินที่ ไม่มีในบัญชีนะครับ แตะครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้า เหรียญที่เราซื้อไว้หรือว่ามีมูลค่ามันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีเหรียญตัวใดที่เราซื้อไว้เลย มันเลยไม่มี รอสักพักถ้าเหรียญมันมา มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราไปตรวจดูที่อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากเขาจะแจ้งมาทางอีเมลนะครับ พอมาดูที่อีเมลดีนะครับ นานมาก น่าจะมาแล้วปุ๊บปุ๊บ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เนี่ย รายการฝากสินทรัพย์ของคุณนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นรายละเอียดแล้ว รายการฝากสินทรัพย์ของคุณ สำเร็จแล้วนะครับ มันบอกว่ารายการฝากสินทรัพย์ของคุณ สำเร็จแล้ว นะครับ นี่รายการฝากสินทรัพย์ ของคุณสำเร็จแล้วทีนี้เราก็ไปดูที่ Bitazza อีกนะครับ นี่มันยังไม่มาเรากดเคลียร์ออกให้หมดก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูใหม่นะครับ Bitazza Thailand นะครับกดเข้าไปใหม่ดิ แล้วก็ไปตรง Wallet นะครับปึ๊บ มาแล้วนะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ก็จะเห็นเลยนะครับเนี่ย VET นะครับมาแล้ว จากนั้นเป็นขั้นตอนในการที่เราจะไปขายนะครับ กดตรงซื้อขายเลยก็ได้ หรือว่าจะไปตรงตลาดซื้อขายนะครับ มันได้ทั้งสองอย่าง เอาไปที่ตลาดดีกว่านะครับ ตลาดซื้อขายข้างล่างนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เราก็ค้นหาเลยนะครับ เหรียญ VET เหมือนเดิมค้นหา VET นะครับ นี่ VET จะคู่กับเงินบาทนะครับ เราก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้จะง่ายกว่า Binance นะครับ Binance ต้องไป คู่กับ USDT ก่อน แล้วเอาจาก USDT มาเปลี่ยนเป็นเงินบาทอีกที แต่อันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้เลยนะครับ เราก็กดคำว่าขายสีแดงข้างล่างเห็นไหมตรงนี้นะครับ แตะปุ๊บเข้าไป เราจะตั้งราคาขายก็ตรงกลางนะครับ limit นะครับ ราคา spot นะครับ เราจะเอาราคาณเดี๋ยวนี้เลยก็คือราคาตลาด แตะตลาดตรงนี้นะครับ แล้ว เราจะขาย เท่าไหร่ครับนี่มันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ ผมขายทั้งหมดเลยนะครับ 100% เนี่ยนะครับ ก็กดคำว่าขายได้เลยครับปึ๊บ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ประเภทคำสั่ง ตลาดขายนะครับ วันที่นะครับ ค่าธรรมเนียม 13 บาทก็ยืนยันได้เลยนะครับ เราก็ไปดูที่ wallet ดูสินะครับ wallet ข้างล่างขวามือล่าง นะครับ ขวามือล่างปุ๊บ เราก็มาแตะตรงเงินสดดูข้างบนนะครับ เห็นไหมครับตรงนั้น ปึ๊บ นี่มันเป็นเงินสดมาแล้วนะครับที่เราขาย เราก็สามารถกดคำว่าถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ถอน นะครับ บัญชีกสิกรตัวนี้นะครับ ผมผูกไว้2บัญชีก็บัญชีนี้แหละนะครับ จำนวนจะถอนเท่าไหร่มันมีบอกอยู่ ผมใส่สูงสุดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าได้เท่าไหร่นะครับ ค่าธรรมเนียม 20 บาทต่อการถอนครั้งหนึ่งนะครับ เราก็แตะคำว่าถอนนี้ได้เลยนะครับ ปุ๊บ การยืนยันทางอีเมลนะครับ รอการยืนยันทางอีเมล ให้เราไปยืนยันที่อีเมลนะครับ เขาบอกเลยเนี่ย โปรดตรวจสอบอีเมลของคุณขั้นตอนต่อไปนะครับ ยืนยันในอีเมลของคุณนะครับ เราก็ไปที่อีเมลได้เลยนะครับ ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เราก็มากด แบตจะหมด มากดตรง 3 ขีดซ้ายมือบนนะครับ กดตรงคำว่าอัปเดตเนี่ยเห็นไหมครับ ยืนยันด้วยการยืนยันคำขอการถอนสินทรัพย์ของคุณนะครับ เราแตะเข้าไป เลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีปุ่มสีเขียวนี้บอกว่ายืนยันการถอนสินทรัพย์ของคุณ เราก็แตะเลยนะครับ ตึ๊บ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีเลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ยืนยันการถอนแล้วเขาบอกนะครับ เราจะเข้าไปดูในเว็บหรือว่าจะเข้าไปในแอปก็ได้นะครับ เนี่ย แต่เขาจะให้ใส่เอาไว้ทีหลังนะครับ เนี่ย มันก็จะมาหน้านี้ เงินของคุณจะถูกโอนเข้าในบัญชีในไม่ช้านะครับ เราก็กดคำว่าเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้ก็นั่นไงครับ เงินเข้ามาแล้ว ตึ้ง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 เด้งเข้ามาแล้ว อันนี้ก็เสร็จสิ้นการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ เราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบดูบัญชีธนาคารเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการจบการขายเหรียญจากการถ่ายภาพ จากตั้งแต่วันที่ 1 มานะครับ ก็ได้ 2,600 นะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายเหมือนเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วได้ 6,000 กว่าบาทนะครับ เดือนนี้จะได้น้อยนะครับ เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้อีก แล้วสิ้นเดือนก็ไปขายอีก เราจะเริ่มใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ว่ามันจะได้เยอะหรือว่าน้อยเท่าไหร่